เอ๊ะ ยาของเจ้า ทำไมถึงได้มีกลิ่นเหม็นเขียวแรงอย่างนี้ เจ้าไม่รู้สึกระคายจมูกบ้างเหรอมาเดือ
ก็พอมีบ้างพระเจ้าค่ะ
เออ มันก็แหมมันก็ต้องมีกลิ่นอย่างนี้สิท่านเจ้าเมือง
มันเหมือนกับไม่ใช่ยานะมะกอก
ก็ใครว่าใช่เล่า
ฮะงั้นก็แย่สิ
จะว่าอะไรแย่
เออ <laughs> ไม่มีอะไรพะยะค่ะคือเจ้ามาเดืออยากให้พระมเหสีเสวยโอสถซะโดยเร็วไม่เช่นนั้นน่ะพระอาการจะทรุดแย่ลงไปอีกพระเจ้าค่ะนี่
เออดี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 เราเห็นด้วย
เสวยสิพระเจ้าค่ะเสวยได้แล้วใช่ไหมเจ้ามาเดือ
เจ้าว่าได้ข้าก็ว่าได้อะ
เสวยได้แล้วพระเจ้าค่ะ
กลิ่นมันอาจจะแรงไปหน่อย แต่ว่า มันคงเป็นยาดีใช่ไหมมะกอกมาเดือ
ใช่พระเจ้าค่ะใช่ใช่ดีมากดีจริงๆพระเจ้าค่ะ
ยาของเจ้าที่ใช้รักษาสุพรรณวิกาคงดีเกิน มเหสีของเราจึงได้ไม่ยอมกิน
เออ
ต้องรออีกสักพักหนึ่ง พระนางถึงจะตัดพระทัยเสวยได้
ใช่ใช่
อย่าพระพักย่นอย่างนั้นสิพระยาค่ะ เดี๋ยวจะชราเร็ว ต้องอย่างนั้นสิพระเจ้าค่ะ
ใช่
โอสถดีนะเพคะ
ลองซะหน่อยสิเพคะ พวกนั้นน่ะเขาออกไปรอฟังผลอยู่ข้างนอก อีกสักพักอ่ะคงจะกลับมาดูพระอาการเพคะ
แล้วเรื่องที่ท่านรับอาสาเราเรื่องไปถึงไหนแล้ว
เอ๊ะเรื่องอะไรกันพระเจ้าค่ะ
อ้าว ก็เรื่องที่ท่านรับปากว่าจะไปขโมยทองนายพ่อค้ามาให้เรา ท่านลืมไปซะแล้วเหรอ
ข้าพเจ้ารับอาสาแล้วแต่ยังไม่รับปากนะพระเจ้าค่ะ
มันยังไงกันนะเจ้ามะกอกเจ้าพูดให้ดีๆนะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น วันนี้วันที่6แล้ว พรุ่งนี้ จะพาให้เราเสียเมืองได้นะ
ก็ข้ายังไม่ได้ข้อแม้จากท่านเลยนะ แล้วท่านเสสังจะรับปากช่วยๆได้ยังไง
ท่านต้องการสิ่งใดกับเรา บอกมาได้เลย จะสักกี่อย่างกี่อย่าง เราก็ยินดีมอบให้
เฮ้ยมะกอก เรื่องพระมเหสีเสวยโอสถไปอ่ะ ยังไม่รู้ผลเลยแล้วเนี่ย จะหาเรื่องอีกเหรอ แน่ใจนะ
เฉยๆเถอะนะ เออ ข้อหนึ่งพระเจ้าค่ะ ขออย่าให้พระองค์น่ะโกรธข้าพเจ้า
ใช่ดี
โถ่เอ้ย นึกว่าจะขออะไร ตกลงตกลง
อย่างนี้สิเพคะ
เออ แล้วข้อสองล่ะ เจ้าจะขออะไร
คือว่า
มะกอกพูดไปสิแล้วๆเข้า
บอกมาเถอะนะ
อืมอืม
ว่าอ้ำอึ้ง
ข้าง
จะขอ
อยู่ได้
นอกก็สนทนากันลั่นเลยนะเธอ
ดีนี่ คิดดูก่อน
เพราะสองคนนั่นน่ะก็เล่นตัวให้เจ้าเมืองต่อรองอยู่ได้
ว่าไง มีอะไรก็บอกมาสิ
กอกพูดสิ
ยังอ่ะเดี๋ยวก่อน
บอกมานะ
มะกอก
อ่ะอุ๊ย
เดี๋ยวเถอะนะ
ทำไมเฉยเล่าพูดไปสิ
พระมเหสี
ต้องคิดก่อนสิ
ว่าไง มีข้อต่อไปอีกไหม
เออ มีพะยะค่ะ คือว่า
เฮ้ยใหญ่มันมากไปนะเฟ้ย
อืมฉี อืม ข้อที่สอง ข้าพุทธเจ้าขอให้ ยกพระมเหสีให้ข้าพุทธเจ้า
เฮ้ย
ฮะ
โอ๊ย มเหสี มเหสีเพคะ
สุพรรณวิกาเจ้า ไปยังไงบ้าง
พระมเหสีได้สดับเรื่องที่พระองค์ทรงสนทนากัน
เราจะถึงตายหรือเปล่าเนี่ยมะกอก
เอาเถอะนะ เดี๋ยวก็คงจะรู้ ถ้าเจ้ารักษาพระมเหสีไม่หาย
โถมะกอกเอ็งต้องช่วยข้าก่อนนะ เรื่องของเจ้าอ่ะอยู่ด้วยก่อนได้ไหม
ไม่ได้หรอก ตีเหล็กต้องตีตอนกำลังร้อนๆคืนปล่อยเรื่องไว้อย่างนี้ เกิดท่านเจ้าเมืองเบี้ยวข้าจะว่าไง เออ เรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยพระองค์ทรงตัดสินพระทัยว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
ดูสิ พระมเหสีกำลังประชวรอยู่อย่างเงี้ย มะกอกยังไม่สนใจเลย
จะขออย่างอื่นหมื่นแสนเข้าไม่ว่า นี่เฉพาะเจาะจงต้องมาขอเมียข้า <laughs> ไอ้หมอนี่มันไม่เบา หรือว่ามันอาจจะมีกลเม็ดเด็ดพลายอะไรดีๆ ถ้าหากว่าเราไม่รับปากมัน อาจจะต้องเสียเมืองไปก็ได้ เสียเมียดีกว่าเสียเมืองข้าตกลงตามที่เจ้าเสนอก็แล้วกัน
อ๋อ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงมะกอก
นี่สมอง
พระองค์
พระมเหสีรับสั่งออกมาแล้ว
สุพรรณพิกา
งั้นอย่ารอช้ารีบไปเอาโอสถขนาดสุดท้ายออกมาเร็ว
ที่ไหนเรา
อยู่ในห้องไงเล่าไปสิไปเร็วๆครับไปเอามา
แล้วมันอยู่ที่ไหนนะ เก็บไว้ตรงไหน อืม ฮะใช่แล้ว จะเฮ้ย
หาได้หรือยัง
พระองค์น่ะทรงเป็นห่วงก็เลยตามมาดู
ข้าพเจ้าเจอแล้วพะยะค่ะ
เห็นเจ้ามะกอกบอกเขาว่าในเนี่ยเป็นดอกไม้
เออฮะ จะมากล่าวทูลพระองค์แล้วหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่ทูลแล้ว แต่ยังไม่ได้ทูลต่อไปว่าข้างในเป็นดอกอะไร
อืมเออ อืมนั่นน่ะสิข้างในเป็นดอกอะไรข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เจ้าเป็นอะไร หรือว่ารู้สึกไม่สบาย จะส่งกรวยนั้นมาให้ข้าก็ได้นะ ข้าจะได้ขอดูซะเลย ว่าในนั้นเป็นดอกอะไร ส่งมาสิ
อย่าให้ใครเปิดดูก่อนที่พระมเหสีจะดมเป็นอันขาดนะ จำไว้นะมาเดือ
เอออืมมิได้พระเจ้าค่ะมิได้อะ ให้ข้าพเจ้าถือดีกว่า
แต่ข้าอยากรู้นี่นะ ว่าในนี้เป็นดอกอะไร แกออกดูก่อนได้ไหม
ไม่ได้อะยิบไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดอกไม้มันอายพระเจ้าค่ะ
อ้าว แล้วเช่นนั้นจะนำไปทำประโยชน์อะไรได้เล่า
ได้สิท่านเสสัง ยาเนี่ย สามารถบำบัดอาการภายในได้อย่างวิเศษสุดเลยรู้มา ข้าจะนำไปถวายการรักษาเพื่อพระมเหสี สูดดมกลิ่นหอมจากดอกไม้นี้
งั้นก็รีบไปรักษาเลยสิ
ไปยังค่ะ
ไป
ขอให้พระนางสูดดมให้สุดแรงของพระนางเลยนะพะยะค่ะ แต่ว่าดอกไม้อาถรรพ์เนี่ยจะสูดดมได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นน่ะและจะใช้การอะไรไม่ได้อีก ทำตามที่ข้าพเจ้าแนะนำเถอะพะยะค่ะ และจะสำเร็จผล
ก่อนอื่นต้องกลั้นลมหายใจอย่างที่หมอมาเดือบอกนะสุพรรณวิกา
เอ๊ะ ไม่เห็นมะกอกเลย
แข็งใจหน่อยนะ
สงสัยจะหนีเอาตัวรอด ดูสิเอาดอกอะไรให้พระมเหสีทรงสูดดมก็ไม่รู้ อย่างเงี้ยข้าก็แย่คนเดียวสิ เอ็งนะเอ็งไอ้มะกอก
ไอ้มะเดื่อ
ไอ้มะกอก เอ็งนะเอ็งจะทิ้งให้ข้าน่ะตายคนเดียวหรือยังไง คงไม่ก่อเรื่องให้ข้าน่ะสารเองหรอกนะฮะ โถ่ย โอ้ย เฮ้ย
อ้าวอยู่นั่นเอง มาเดือ มาเดือ มานี่ ขึ้นมาสิแล้ว
อะไรเหรอ
รู้ไหมเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะ อุ้ย เหงื่อแตกเลย
นี่เจ้ามาเดือ เจ้าอะไรมาให้มเหสีของข้าดม ทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้ ไหนเอ็งลองบอกกับข้ามาสิ ว่าเอ็งเอายาอะไรมารักษามเหสีข้า
ยาผีบอกพะยะค่ะ
แล้วมันชื่อยาอะไรรู้ไหม ข้าอยากจะรู้ชื่อยา
รู้แต่ว่าเป็นยาผีบอกอะ แต่ ผีไม่ได้บอกข้าพเจ้าว่า ชื่อยาอะไรอะ อันเนี้ย สงสัยผีก็ยังลืมบอกพะยะค่ะ แต่ที่สำคัญในตอนเนี้ย พระองค์อะ น่าจะทรงดีพระทัยมากกว่า
ได้ยังไงกัน ในเมื่อสุพรรณวิกากล้าออกมาเป็นเลือดอย่างเงี้ย
หากมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะเอ็งอย่าได้ตกใจเป็นอันขาด จงพูดอย่างที่ข้าสอนและเอ็งจะรอดตัวจำไว้นะ
โธ่ ทำอย่างข้าในสมองไวอย่างนั้นแหละ เอาละวะเป็นกันก็เป็นกัน ที่เทวดีอ่ะเพราะว่าบัดนี้อ่ะฝีร้ายที่อยู่ในพระสองของพระนางอ่ะได้แตกออกมาแล้วเป็นอันว่าหลังจากนี้ พระนางจะทรงปลอดภัย ขออย่าได้ทรงตกพระทัยไปเลยพระยาค่ะ
เจ้าแน่ใจนะมาเดือ
แน่ใจพระเจ้าค่ะ ไอ้มะกอกนะมะกอก
ขอน้ำ
สุพรรณวิกาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรเพคะ
เฮ้
น้ำ
ย
หม่อมฉันขอน้ำ
เกือบไป
ทรงประทับยืนอยู่ที่นี่เอง
แล้วสุพรรณวิกาเป็นยังไงบ้าง
เห็นสองนางกำนันบอกว่า ทรงมีพระอาการดีขึ้นเป็นลำดับพระเยค่ะ
มะกอกของใครช่างสมใจดังข้าหวัง จืดไปเปรี้ยวไปก็ทิ้ง หวานจริงชอบใจก็ช่าง มะกอกสามผลได้เป็นคนพอฤทธิ์กำลัง ต่างนิสัยต่างใจไปบ้างหวานจริงเปรี้ยวจังมะกอกเทวดา เปรียบกันไปก็คงคล้ายชีวิตของคน อยากดีมีจนคงไม่พ้นสหา วุ่นวายหัวใจสับสน ดิ้นรนสู้ทนอุตสาห์ชอบสิ่งไหนขอให้ได้สมอุรา ไม่แน่แท้ผันแปรเรื่อยมารักแล้วก็ลาธรรมดาของคน เรื่องนมนานเสียงลือเล่าขานเนิ่นนานมา เหตุมียายกับตาไหว้วอนเทวาน่าสงสาร อยากได้ลูกสักโหล อยากไว้โชว์ชาวบ้าน เทพโน้มนำนั้นหรือว่ากรรมบันดาล เจอเด็กชายที่ท้ายรั้วบ้านสองเท่าสำราญและชื่นบานอุรา เทพเท วาอยู่บนฟ้าแดนวิมานสุขสำราญของบนบานมากนักหนา อยากได้กินสิ่งไหน ช่างสมใจของข้าแต่ไม่นานของบนบานได้มาไม่ถูกใจเสียเลยพับพาหวานข้าวได้มาแม้มันน่าเบื่อจัง เที่ยวสอหาจวบจนมาเจอของถูกใจ มากอกของใครช่างสมใจดังข้าหวังจืดไปเปรี้ยวไปก็ทิ้งหวานจริงชอบใจก็ช่าง มากอกสามคนได้เป็นคนพอฤทธิ์กำลังต่างนิสัยต่างใจไปบ้างหวานจริงเปรี้ยวจังมากอกเทวดา เปรียบกันไปก็คงคล้ายชีวิตของคนอยากดีมีจนคงไม่พ้นสหา วุ่นวายหัวใจสับสน ดิ้นรนสู้ทนอุตสาห์ชอบสิ่งไหนขอให้ได้สมอุราไม่แน่แท้พันแปลเรื่อยมารักแล้วก็ลาธรรมดาของคน
สุพรรณวิกา คงหายได้ในเร็ววัน นางต้องทนทุกข์ทรมานมานานหลายปี เรา สงสารนางเหลือเกิน ถึงหายแล้ว ก็ยังไม่สามารถรู้ชะตากรรม
พระองค์ ทรงรับสั่งแปลกๆ
เป็นเพราะเจ้าสองคนนั้นแท้ๆเชียว ที่เปรียบเสมือนช่วยชุบชีวิตของสุพรรณวิกาเอาไว้ ต่อไปนี้ เราจะมีวาสนา จะได้อยู่คู่กับนางอีกต่อไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ หากเจ้ามากอกสามารถนำทอง100 ชั่ง มาให้เราได้ ก็นับว่า เป็นวาสนาของเมืองภัทรนคร ที่จะไม่ตกเป็นของใครอื่น แต่นั่น ย่อมหมายถึงว่า เป็นกรรมของเราด้วย ที่จะต้องพลัดพราก จากสุพรรณวิกา
พระองค์ทรงปริวิตกในเรื่องนี้เองหรือพระเจ้าค่ะ เมื่อเวลานั้นมาถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมมีทางออกที่ดี เชื่อข้าพุทธเจ้าเถอะพระองค์
ขอให้เป็นเช่นนั้นเถอะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ยินดี เสียสละความสุขส่วนตน
ข้าว่าเจ้าเมืองภัทรชัยน่ะ คิดถูกนะ ที่ทรงตัดสินพระทัยเช่นนั้นน่ะ แต่มีก็แต่เองนั่นแหละที่คิดผิด
อ่ะ อ่ะทำไมเองมาว่าข้าอย่างนั้นล่ะมาเดือ
ขออะไรไม่ขอ แล้วไม่ขอพระมเหสีต่อพระองค์รู้ทั้งรู้ว่าพระนางยังสิริโฉมที่งดงาม
เออ
เองก็ยังดันทุลังหาเรื่องให้หัวพ้นจากคออีก
เออ ที่ข้าทำไปอ่ะ ข้ามีเหตุผลนะ
เหตุผลอะไรอ่ะ
ข้ายังไม่บอก
น้อย ทำไมมีความลับกับข้า
เถอะนะ เมื่อถึงเวลานั้นน่ะนะข้าจะบอกเองซะเอง
ไม่ต้องทำมาเป็นตีสมบัติสำนวนนะ เองจะปิดข้าในทุกเรื่องก็แล้วไป ไหน
อะไร
เมื่อกลางวันเนี่ยเอ็งหนีข้าไปไหนมา
<laughs> ข้าไปเรื่องงานของข้าน่ะสิ
น้อยเอ็งรู้ไหมข้าแทบเอาตัวไม่รอดทิ้งเพื่อน
ใครบอกเล่าเรื่องอย่างเงี้ยนะ มันต้องแบ่งกันเอาความดีความชอบ ข้าจะมาเสนอหน้าอยู่ได้ยังไงอะ เรื่องรักษามันใช่หน้าที่ของข้าซะเมื่อไหร่แล้ว เฮ้ยโอ้ย
แต่มันก็เป็นความคิดของเองหรือเองจะเถียงอ่ะ นี่ถามหน่อยเถอะ เองเอายาอะไรมาถวายการรักษาพระมเหสี จนข้านายเกือบจะเอาตัวไม่รอด
<laughs> มันจะมีอะไรเล่า ก็ต้นหญ้าที่ถอนใส่ย่ามเองนั่นแหละ <laughs> ข้าแอบหมักกับสาโทไว้ พอเองนำไปบดต่อหน้าพระมเหสี ไอ้สาโทนั่นน่ะมันก็จะซึมซึมซึมเข้าไปรวมกัน พอพระมเหสีเสวยพระนางก็จะมีพระอาการมึนมึนมึนมันก็เท่านั้นน่ะ ข้ากะว่านะถ้าเองรักษาพระนางได้เมื่อไหร่ ข้าจะค่อยๆให้เองเอาดอกไม้นั่นน่ะไปให้พระนางดม เป็นขั้นตอนสุดท้าย
นั่นแหละสิแล้วที่เองเตรียมไว้ให้ข้ามันดอกอะไรอ่ะ
<laughs>
ทำไมพระมเหสีทรงสูดดมเข้าไปแล้วอ่ะ ถึงกับพระอาเจียน ออกมาเป็นโลหิตทันที
นี่แหละวิธีของข้าละ ที่ข้าให้เสวยน้ำจันทร์ลงไปก่อนน่ะก็เพราะอยากให้พระนางอ่ะเป็นอย่างนี้นะสิ พอได้ยาขนานสุดท้าย เป็นดอกสุนัขชะงักนะ พระนางก็จะอาเจียนเอาฝีออกมาเร็วๆไงเล่าโธ่
ฮะ นี่เองเอาดอกอุตภิษให้พระนางดมเหรือเนี่ย
<laughs> ก็ใช่อะสิ <laughs>
อาการดีขึ้นมากแล้วสินะสุพรรณวิกา
เพคะ ฝีที่อยู่ในคอหลุดออกมาแล้ว หม่อมฉันก็พอพูดได้บ้าง ไม่เหมือนแต่ก่อนนี่เพคะ
พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่เราจะได้รู้ผล ว่าเจ้ามะกอก มันจะทำได้สำเร็จอย่างที่พูดหรือเปล่า
นั่นก็หมายถึงว่า ถ้าเจ้ามะกอกทำสำเร็จ พระองค์จะต้องเสียหม่อมฉันไปด้วยใช่ไหมเพคะ
มันก็ยังไม่แน่หรอกสุพรรณวิกา เราอาจจะเสียเมืองไปก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ที่เราดีใจที่สุดในขณะนี้ คือสามารถ รักษาสุพรรณวิกาของเรา ให้พ้นจากความทรมานต่างหาก
เสด็จพี่
อืม อะฮะอุ้ยสว่างแล้วเหรอ เออ อืม เอ๊ะ มันกอกไปไหนอะ
พระมเหสีน่ะทรงพระสิริโฉมงดงามก็เป็นธรรมดาที่เจ้าเมืองจะต้องเอาพระทัยใส่
ทำปากดีไปเถอะพูดไม่รู้เจ้ารู้นายอ่ะ ระวังจะเจอดีนะ
ไม่พูดก็ได้
เออนี่ เจ้าสองคนอ่ะ เห็นมากอกเพื่อนข้าไหม
เจ้าเรียกใครว่านี่
ก็เจ้านั่นละ ข้าถามเจ้าว่าเห็นมากอกเพื่อนข้าไหม เจ้าเห็นหรือไม่เห็นก็ตอบมาดีกว่านะ
เรียกชื่อข้าสองคนให้ถูกก่อนสิ
จ้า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 แม่โฉมสีแม่อีกา
ว้ายฉันชื่อสีดาจ้ะไม่ใช่อีกา
ก็นั่นแหละมันคล้ายๆกันน่ะบอกได้หรือยังอ่ะ รู้ไหมว่าจะมากอบเพื่อนข้ามันอยู่ไหน
จะไปรู้เหรอข้าสองคนน่ะไม่ได้ไปเฝ้าไว้นี่นาเวลานอนน่ะทำไมไม่รู้จักผูกขาติดกันไว้อะ
อืม
จะได้ไม่หาย
อืมไม่ต้องมาพูดดีอ่ะไม่เห็นก็บอกไม่เห็นสิ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันสองคนนั้นไม่เห็นน่ะ เรารีบเข้าเฝ้าพระมเหสีกันเถอะพูดด้วยแล้วหมั่นไส้
หืม
ใช่คนอะไรก็ไม่รู้มีวิธีการรักษาพระมเหสีของเรา
อืม
ได้โหดร้ายทารุณที่สุดเลยไปเถอะ
อืมอืมอืมอุ้ย จริตจะก้านเยอะนักฮะรู้อย่างเงี้ยนะไม่เสียเวลาคุยด้วยก็ดีแล้ว อืม มันไปไหนของมันกันนะ 1 2 3 4 5 6 7โอ้วันนี้วันที่7แล้วสินะ หรือว่า มันไปที่ชายทะเล
เอ๊ะ ใช่พวกเราหรือเปล่าดูซิที่หาบน้ำมันนั่นน่ะฮะใช่ไหมวะ
อืม เหมือนไม่ใช่พวกเราอ่ะ
ดูลักษณะสิเป็นคนจีนเหมือนเราอ่ะ อาจจะเป็นผู้คนจีนที่ล่องสำเภามาค้าขาย
อืม
เหมือนเมื่อก่อนก็ได้เกิดมาติดอยู่ที่นี่ เลยอาศัยอยู่มันซะเลยอ่ะ
อืม อืม
นี่พ่อนมรับหนังสือไว้กินบ้างไหม มีอะไรหรือเปล่า แหมเสื้อผ้าขาอาจจะเก่าๆไปหน่อย